ไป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 อ้าว หลามข้าวหลาม
ตีแม่เลย
อ้าวอ้าว แล้วยังไงไปแล้วป้าจานไปแล้วข้าวหลาม
นี่
ไม่ให้นะ
เนี่ยไอจิ๋วมันไม่ให้ เนี่ยข้าวหลามป้า พาเพลินเอามาเร็ว
แม่เอา
แทกหน้าเข้าคอเลย
เอาดิ เอามามาเอ้ย แม่ขอไม่ให้เห็นไหม
เอาเพลินเอาที่น้องมา เอาที่น้องมาให้หน่อย เอาที่น้องมา
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เอาไหม
แล้วใครอ่ะใครให้ใครให้เองอ่ะ เออ ใครให้ลูกอ่ะ
อืม อยาก
นั่งดีๆ พี่เพลินค่ะแบะค่ะ
กินไม่ได้
อันนี้ของแม่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกินไม่ได้ลูกแต่เพลินบอกแม่เคยให้กิน
อย่านะ
ไม่ได้ลูกข้าวหลามกินไม่ได้ลูกมันมีเกลือลูกมันมีเกลือ เอาฝรั่งไปเร็วๆ
อย่าหนูอย่าลนดิ ค่อยๆช้าๆ
อ่ะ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 จิ๋วเชือกจิ๋วว่าทำให้เขาดีๆหน่อย พันขาพี่เพร์ลล้ม เอาไปแล้ว สู่อิสรภาพแล้วจะเอาข้าวหลามไม่ได้ไปแล้วป้าจันไปแล้ว
ข้าวหลามเอ๊ะ
มันจะเอาข้าวหลามไม่ได้ อย่าเผลอนะตรงนั้นมีป่ะอย่ามันไปขโมยมา
มันไปลักมาจากพาเพลินเมื่อกี้เนี่ย
อะไรคิดอะไรไม่ออกเอาชามอีกแล้วเหรอ นี่นี่ ไปละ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  เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะเออเออ <laughs> โดนนะโดนนะเอาคัน ฝีมือใคร พาเพลิน หรือหันษาใครทำพี่หมีตุย เนี่ยใครทำพี่หมีแพนด้าตุย ใคร พาเพลินเหรอใช่ไหม ฮะ เนี่ย ไอจิ๋วใช่ไหมเนี่ย ใครทำ ไม่เหลืออะไรแล้วตุ๊กตาไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว หมดแล้วทุกสิ่งเนี่ย ฮะ ดูดิพุนเลยค่ะดูตัวหมีแพนด้าตัวเนี้ย นี่คือมรดกพี่แพนด้าเนี่ย ฮะทำไมงั้นน่ะ รู้สึกมั้งมะ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหน โอ้โห พาเพลินไม่สอนน้องเลย ทำไมอ่ะยังอีกยังไอ้จิ๋ว ยังเอาคืนมาเอาคืนแม่มาเอาคืนแม่มาเดี๋ยวนี้เลยมันขาดแล้ว มันขาดแล้วไม่ให้เล่นแล้วพอหยุดจบจบยังไม่รู้สึกอีก ปล่อยหันษา หันษา มันขาดแล้วอย่าโดน สงบกันเลยพี่พี่ก็ไม่สอนน้องน้องก็เกเร น้องก็เกเร เนี่ยหมดกันต่อไปเหลือแต่ลูกบอลยางแล้วนะไม่มีแล้วนะเนี่ยตุยหมดแล้ว บอกว่าสภาพเกินเกินเย็บนะทุกคนเนี่ย พุนไปหมดแล้วนี่ นี่เห็นปะมองเห็นข้างในหมดแล้วเนี่ย คือต้องวิธีที่จะเล่นต่อได้คือ ต้องไปซื้อเสื้อให้หมีแพนด้าใส่ค่ะ ปิดรอยที่ขาดไว้เนี่ย เฮ้ย จริงๆเลยหรรษา